ก็โอเคครับผม ขอ กราบสวีดัสสวัสดีชาว Free Fire ทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้มาพบกับช่อง PKSN TV กันอีกแล้วนะทุกคนนะ ช่วงนี้ทุกคนเป็นไงกันบ้างนะทุกคนนะ สถานการณ์โควิด -19 ทุกคนได้ไปไหนนะทุกคนนะ ส่วนผมอะหรอก็อยู่บ้านนะทุกคนไม่ได้ออกไปไหนเลยนะทุกคนนะ <laughs> ถ้าพร้อมแล้วที่จะไปดูคลิปแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้ช่องผมด้วยนะครับ ที่สำคัญก็คืออย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆนะทุกคนนะ ก็ไปดูกันเลยนะทุกคนนะ ไปเลย ก่อนจะไปดูคลิปนะทุกคนนะ ก็ใครที่อยากดูคลิปไฮไลท์ยิงหัวเทพๆนะทุกคนก็กดไปที่ลิงก์บนวิดีโอผมได้เลยนะ ก็คือช่องของเพื่อนผมนั่นเองนะทุกคนนะ ก็ไปติดตามมัน หน่อยละกันนะทุกคนนะ ก็คลิปไฮไลท์แบบนี้ทุกคน ถ้า เสร็จแล้วก็ไปดูคลิปกันต่อเลย ก็สำหรับบั๊กนี้นะทุกคนนะ ก็คือที่เมืองหมู่บ้านริมน้ำนะทุกคนนะ เดี๋ยวผมลงไปพื้นเลยละกัน อุ๊ย มีคนสองคนว่ะ ไม่ได้หวั่นนะ ไม่ได้หวั่นนะ ก็ ทริคที่หนึ่งนะทุกคนนะ ให้เรามาที่หมู่บ้านริมน้ำนะทุกคนนะ ริมน้ำนะทุกคนนะ แล้วก็เราก็ลงน้ำนะทุกคนนะ เนี่ย แล้วก็เราก็นั่งนะทุกคนนะ เนี่ย ตรงนี้เลยนะทุกคนนะ มันไม่สามารถเห็นเราได้นะทุกคนนะ เราแบบเอาไว้ซ่อนตัว แบบเราแบบ เข้าทีมอ่ะทุกคนก็เหลือคนเดียวอ่ะทุกคน แล้วก็บนหัวเราก็มีคนนะทุกคนเราก็มาซ่อนแอบตรงนี้ได้เลยนะทุกคนนะ ก็ทริคนี้ก็มันจะเอาไว้ซ่อนแอบนะทุกคนนะ ผมไม่เอาไว้ยิงนะทุกคนนะ เพราะมัน เสี่ยงที่จะโดนยิงกลับนะทุกคนนะ ก็คือตายไปเลยนะทุกคนนะ ก็สำหรับทริคนี้ก็เป็นไงนะทุกคนนะ ก็ไปต่อทริคต่อไปกันเลยนะทุกคนนะ ก็ทริคนี้นะทุกคนนะ ก็คือ ทริคที่ ไอ ศัตรูมาแบบยึดบ้านเราอะทุกคนก็คือเราอยู่บนบ้านใช่ปะก็ศัตรูมันก็ขึ้นมาทุกคน เราก็มาอยู่ตรงนี้เลยนะทุกคนนะ พอศัตรูมานะประตูเราก็ยิงไปเลยนะทุกคนนะ ก็จะประมาณนี้เลยนะทุกคนนะ เดี๋ยวผมทดลองดีกว่านะ เดี๋ยวผมไป ตรงฝั่งนู้นมันจะได้ไหมวะ เอ้ย โอ้โห อยู่ตรงนี้จะได้ไหมวะเฮ้ย ไม่ได้นะทุกคนนะ เดี๋ยวผมมาลองอีกทีแล้วกัน อ่านเมื่อกี้มันอาจจะผิดพลาด ทีเดียวนะทุกคนนะเราก็ต้องมาดูอีกทีนะทุกคนนะ มันได้ไหมวะ ไม่ได้อะทุกคน ก็ทริคนี้ก็ต้องมากับเพื่อนนะแล้วก็มีรถจิ๊บนะทุกคนนะก็คือทริคนี้เรา ก็จะเข้าไปในไอ้ตู้ซื้อของนะทุกคนนะเราก็ประมาณนี้เลยนะยืนนั่งประมาณนี้เลยนะทุกคนนะแล้วก็ให้เพื่อนเรา ชนนะทุกคนนะ ชนแบบ อุ้ยโอ้โหทะลุ เอาใหม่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  ให้เพื่อนเราแบบชนแบบเบาๆก็พอนะ แรงเกินเพื่อน เบาๆหน่อยก็ได้นะ ให้เพื่อนเราชนแบบเบาๆอ่ะทุกคนประมาณนี้เลยนะทุกคนนะเราก็สามารถเข้าไปได้ในนี้เลยทุกคนนะเอาไว้ดักศัตรูเอาคิวฟรีๆอ่ะทุกคนวิธีการออกก็คือเดินออกแบบธรรมดาเลยนะทุกคนนะเดี๋ยวผมเดินออกให้ดู เนี่ยทุกคนก็จะเดินออกแบบประมาณนี้เลยนะทุกคนนะเดี๋ยวผมมาทำใหม่นะทุกคนนะ เร็วเพื่อน เร็ว ก็จะนั่งประมาณนี้เลยนะทุกคนนะแล้วก็ให้เพื่อนเรา ขับรถมาชนนะทุกคนนะเน้นทุย อะไรวะ ก็ทริคนี้เป็นไงนะทุกคนนะก็เอาไว้ซุ่มยิงแล้วก็เอาคิวฟรีๆนะทุกคนนะก็เอาไว้ทำ TikTok ก็ได้นะทุกคนนะก็ไปชมทริคต่อไปกันเลยนะทุกคนนะ ทริคนี้นะทุกคนนะก็เป็นทริค ที่จะไป ชาร์จคนอยู่ ชั้น2นะทุกคนนะแบบไม่ต้อง แบบขึ้นตรงบันไดอ่ะทุกคนแป๊บนะผมขอหาปืนแป๊บ เดี๋ยวมีคนมายิงเรา เอ้าไม่เจอปืนซะงั้นเลย โอ้โห นี่นะครับ อันที่จริงนะทุกคนนะเราต้องไปชาร์จตรงบันไดนะทุกคนนะแต่อันนี้ก็คือทริคอ่ะทุกคนก็คือทริคอ่ะทุกคนเราต้อง แบบ เอาไปไม่ให้เสียเลือดนะทุกคนพอดียาผมไม่มีนะทุกคนก็เหลือคนเดียวได้ทุกคนนะเราก็ขึ้นประมาณนี้เลยนะทุกคนนะแล้วก็อุ๊ยแล้วก็ขึ้นประมาณนี้เลยนะทุกคนนะ แล้วก็เราก็ลงตรงระเบียงอ่ะทุกคน ตรงนี้เลยนะทุกคนนะแล้วก็เราก็ไปชาร์จตรงนี้เลยทุกคนนะแล้วก็เรายิงนะทุกคนนะโอ้โห ทริคนี้ก็เอาไว้ใช้ในโหมดแรงก็ได้นะทุกคนนะในโหมดทั่วไปก็ได้นะทุกคนนะทริคนี้มันก็จะมีประโยชน์มากเลยนะทุกคนนะแบบขึ้นชาร์จแบบไม่ต้องเสียเลือดนะทุกคน แต่ระวังนะพวกมันมี4คนมันก็สู้เราไหวนะทุกคนนะก็ไปชมบั๊กต่อไปกันเลย ก็ทริคนี้ก็คือทริค ชาร์จโพชินกนะทุกคนนะก็คือ แบบโพชินกนะทุกคนนะเรา แบบเราจะมาชาร์จบนบ้านฟาร์มอ่ะทุกคนก็คือเราก็ตั้งไอ้วอลประมาณนี้เลยนะทุกคนนะเนี่ยก็ จะประมาณนี้เลยนะทุกคนนะแล้วก็เราก็ตั้ง ก็เราก็ไปกระโดดห่วงยางนะทุกคนแบบเมื่อกี้เลยนะทุกคนนะแต่มันต้องกระโดดขึ้นไอ้บนหลังคาของบ้านฟาร์มอ่ะทุยบ้านฟาร์มอ่ะทุกคนวันนี้เป็นไรวะแล้วก็เราก็กระโดดไปบ้านฟาร์มนะทุกคนนะแล้วก็เราก็ แบบลงให้ดีๆกะระยะให้มันดีนะทุกคนมา ทุยเฮียอะไรเนี่ยแล้วก็เราก็ลงเลยนะทุกคนนะเนี่ยมันก็จะได้ประมาณนี้เลยทุกคนเราก็สามารถยิงศัตรูได้จากข้างหลังนั่นเองนะทุกคนนะ ก็ทริคนี้ก็มันก็จะดีนะทุกคนนะก็คือแบบไม่ต้องเสียเลือดนะทุกคนก็คือไม่ต้องเสียเลือดอ่ะ ใครที่ดูคลิปนี้จนจบนะทุกคนนะก็ขอขอบคุณกันด้วยนะครับใครที่ชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้ช่องผมด้วยนะครับ ที่สำคัญก็คืออย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆก่อนใครนะทุกคนนะ ก็ทุกคนก็บอกกันได้นะทุกคนนะว่าจะให้ทำทริคแบบไหนนะทุกคนนะไม่ว่าคลิป ไม่ใช่ดิทริคโซนฟรีสไตล์ทริคแบบ CVC ทริคหมดทั่วไปแบบนี้ทุกคนก็เม่นได้นะทุกคนนะก็ ขอบคุณจริงๆนะที่ดูจนจบนะทุกคนนะ โอเคครับ